สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกพี่น้องโอ้โหพอกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านนะพี่น้องเนาะครับผม มาเก็บเห็ดพี่น้องมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดนอร์เวย์พี่น้อง นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม นี่พี่น้อง นี่แหละครับเพิ่งมาเก็บนี่ไม่ใช่เป็นสิพี่น้องนี่ เห็ดมันปูเขาว่านี่ครับ ถอนหนึ่งสิครับผม นี่ นี่พี่น้อง ถอนกองกองไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะมาตัดขาใส่คุครับผม นี่มาให้พี่น้องเบิ่ง ทางเมืองไทย และทั่วทุกทุกมุมโลกทุกพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดหยังบุนี่แม่เพิ่นว่าเห็ดมันปู อยู่สวีเดนนี่เขาเอิ้นว่า เห็ดเห็ดอัน กูนคันตะแลนเพิ่นซั่นเด้เพิ่นว่า นี่พี่น้องที่อยู่สิครับผม นี่ ยามนี่ก็ค่อย ถอนลงสิครับผม นี่ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ครับแม่ ได้มากับแม่ครับผมแม่เพิ่นอยู่ทางพุ่นครับ โอ้เสียงปืนตัวนั้น เขายิงอย่างนั้นนี่ เฮ้ยแม่ นี่พี่น้อง นี่ครับเก็บใส่คุมีเห็ดอันนี้พร้อมด้วยพี่น้อง เห็ดผึ้ง
อืมนั่นน่ะเชื่อน่ะ
นี่ครับผม ได้เห็ดผึ้งสามดอกพี่น้องเอ้ย พอได้แกงมาวุ่น นี่ครับ ใส่คุใส่คุพี่น้อง นี่เก็บขี้เหนียวครับผม
เดินย้อนไป
ครับ
เดินย้อนไป
เออเดี๋ยวเอานี่ก่อน นี่ครับมากับลูกพี่ไงเพิ่น ลูกพี่ป้อมพาดุยวันนี้
ป่าลุยป่าเห็ดเห็ด
ลุยป่าเห็ดเนาะนี่ได้พี่น้อง
เหลืองอลาม
เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม เก็บเห็ดนอร์เวย์พี่น้องเอ้ย ฝากพี่ตอนน้องเบิ่งครับผม นี่
เป็นตาซังเด้
นะ
เป็นตาซังเด้แม่ว่าจะไปเก็บทั้งนั้นอยู่อ่ะ
เสียงปืนปังๆอยู่ติ เขายิงสัตว์นะผมว่าเนาะ นี่พี่น้อง เก็บเอาครับเก็บเอาพี่น้อง สีเหลืองอลามเหมือนทองหัวติ
ล่อไปไปปีนเขานะ
อยู่นี่ฝรั่งเขาซื้อกิน
ไปทางมือไปทางนู้นก็ได้
เขาซื้อกินโลละร้อยเจ็ดสิบคนพุ่นเด้อพี่น้อง โลละเจ็ดสิบคนบ้านเฮาก็สิ สามร้อยกว่านี่ละพี่น้อง
ปีนเขาไอ้นี่ดอกเนี่ยทางท่าน้ำทั้งนั้นดอก
นี่ครับ
อืม
เสียงมันตั้มตั้มที่เนี่ย
ไปมันบ่เห็นเฮาเด้เนาะแม่เนาะ
ไปทั้งหน้าเอาเขามีอยู่น่ะ
พอได้อยู่ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ เนี่ยครับ มากับคุณแม่
ที่ลอกไปพุ่นเลยนะหามเอ้ย
นี่ครับพี่น้องมาปลามาให้พี่น้องเบิ่ง กับเฮียป้อม นี่โอ้ดอกใหญ่พี่น้องนี่เบิ่งพุ่นนะ ดอกใหญ่ๆเลยครับผม นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ดอกโต พูดโอ้ ครับถึงนี่พ่อมีอยู่เนาะเฮียป้อมเนาะ
อืม
เออทั้งดากทั้งหนักเลย
นี่พี่ใหญ่เพิ่นเก็บเสี้ยนเก็บเห็ดด้วยนี่พี่ป้อม สุดยอดเลยพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องดูครับผม ป่าเห็ดนอร์เวย์เนาะพี่ป้อมเนาะ
ไปนอร์เวย์
นอร์เวย์ซิกเลต นี่พี่น้องดอกใหญ่ๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับนี่จะลบอยี่น้ำยาสิครับทอนออกมาสิครับ นี่ เป็นประมาณนี้ ผัดกระแสบแกงกระแสบพี่น้อง นี่ครับมากับคุณแม่คุณแม่โอ้ได้เต็มขู่พุ่นนะพี่ป้อมพุ่นได้
ตอนแรกบอกว่าแม่ที่พาเขาไปได้ไหน
พุ่นนะเบิ้งพูดเบิ้งเนี่ยเสี้ยนคนเก็บพี่น้องนี่ ครับเสี้ยนป้อมเก็บนี่ครับพุ่นนะมีแต่ดอกใหญ่พุ่นนะตัดขาป้อมพี่น้องเอ้ย
เออบ่แม่นเอาแต่ขยะเลย
<laughs> คุณนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆผมเพิ่งมาหัดเก็บนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่สิบกว่าปีนี่ครับเพิ่งมาหัดเก็บกับแม่ละเทื่อแรกนี่แหละ
ไม่เอาแต่ขยะเลย อืม
ตะกี้บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่เลี้ยงเห็นดอกอยู่นะ
แม่บ่พามาก็สิบ่ได้มาหรอกพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงเห็นดอกอยู่นะ
มานอร์เวย์นี่แหละพี่น้อง พูด
แม่เลี้ยงเห็นอยู่นะ
นี่แน่ว่าเลี้ยวขึ้นดอกแม่นี่ดี พูดนะ
อะไรบอกไปแล้ว
แม่นเบิดอรรถพี่น้องนี่
ไปแล้วบอก
นี่
แม่ว่าที่พาโค้งไปพุ่นอยู่ เดี๋ยวแม่ก็บอกว่า หาเลยละปีนปีนงั้น
นี่แม่นเบิดเลยครับนี่
ตอนแรกว่าจะบอกขึ้นว่าปีนสันเด็ก
แม่นบ่แม่
เอาเก็บเอา
ครับ
เก็บกองไว้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาถังมาใส่
ปูนเนี่ยป้อมเราได้เต็มถังพุ่น นี่เส้นป้อมเรา นี่ครับ เอามาฝากพี่ต้อนน้องดูครับผม บรรยากาศ เก็บเห็ดนอร์เวย์ ครับ พี่น้อง มันขึ้นกับนอนเต้นไม่ได้พี่น้องมันขึ้นกับลูกพี่ป้อมกับ คุณแม่
เล็กหาดาวคนเดียว
โรงแรมหาดาวนะแม่เนาะ
เออ เออ
<laughs> นี่เจ้าครับ เป็นเห็ด
เดี๋ยวดิเริ่มหาดาวคุณ
นี่น้องพี่น้องเออเก็บเห็ดต่างประเทศพี่น้อง เขาป่า
มันอยู่ไกลๆที่ห้อง เราไปเป็นตีน
เข้าป่าเก็บเห็ด
เป็นหันตีตีนกันไว้
ขอบคุณครับพี่สาวครับผม
โอ้ยแล้ว
มันมีธรรมะเราไปกัน เลาะเส้นไปได้ไปทาง
เอาไปยิงทางไหนยิงทางนั้นนะ
โอ้มันเสียงทั้งคู่นะ
นี่ครับ มานำทางกับลูกพี่ป้อมกับแม่
เสียงทั้งคู่นะ
ไป เลาะไปทางโน้น
แล้วก็ล่อตีนไอ้นี่ไป
เออขึ้นไปข้างบนแล้วไปทางโน้นละ
เออล่อตีนอ้อเขาอ้องไปพอฮะ
มามาครับผมมาเก็บเห็ดครับผม
เสียงเสียงมันตั้มตั้มอยู่ข้างบน เอออยู่กว่า
ได้เห็ด
อยู่ข้างบน
นี่พร้อมได้นี่ครับผม
ยก
เห็ดพึ่งครับผม
ตอนแรกที่เราไม่เห็นเห็น นี่ตะปี้
เริ่มเริ่มตาแจ้งนี่นะแม่เนาะ เริ่มนี่เด้
ก็จะเอาแม่น้อง
นี่ครับผม มาหัดเก็บน้ำเพิ่นละพี่เอ้ย
นอนหาง
บ่เคยมาเข้าป่าจักเทื่อ เพื่อจะไปให้ลูกให้เมีย ได้พัดได้ต้มได้แกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เก็บเอาเก็บเอาแล้วพี่น้อง ป่านอร์เวย์
ทางโน้นหรอมั้งทางโน้นมาทางโน้น
อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง
ทั้งตีตีโน่นมาที่หลายอยู่มั้ง
ใจ
ประมาณนั้น
เออ ว่าไปตีนหันนะโค้งไปก่อน
ขึ้นข้างบน
เออ
ครับผม
มันตั้มตั้มดู
โอ้ย
เสียงใส่บุ มันยินเสียงเขาบ่บุนะ
พุ่นที่ครับ ผมมือสมัครเล่นได้น้อยพื้นมืออาชีพเพิ่นเก็บ
ยินเสียงเขาอยู่
พุ่นนะ เฮียป้อมเต็มถังแหละพี่น้องเอ้ยพุ่นนะเบิ่งมืออาชีพเขาเจ้าเก็บ เบิ่งเปรียบเทียบกันเบิ่งนี่ก็มือสมัครเล่นพุ่นนี่ มือสมัครเล่นเก็บได้น้อยเดียวมืออาชีพเขาเจ้าเก็บพุ่นนะแม่ก็ได้พุ่นนะ พ่อแม่ก็เต็มถังโอ้แม่มีแต่ดอกใหญ่ๆนะแม่เนาะ ครับผม
มันก็ต่อกันนั่นแหละ
โอ้ของผมได้เฮ็ดอันนี้ว่า เมียมักว่าซั่นก็เลยสิเก็บไปฝากเมียได้พี่น้องนี่
เออ
เห็ดพึ่งเนาะว่าซั่น
เออเฮ็ดอีจู
ได้
เออเฮ็ดอีจู
ได้เห็ดพึ่งสามดอกพี่น้องเอ้ย ไปฝากเมีย มาต่างประเทศผู้เด้นี่พี่น้องนี่
มันไปกันเสียงมันยิงทั้งพุ่นมั้ง
นี่ มาต่างประเทศ
อืมไปเดินไป
มาเก็บเห็ดครับผม
ไปนั่นไปให้นั่นนะเข้าไปนั่นแหละ
ใจ แม่ว่าที่เลาะไปนั่นนะ
ไปมาสามคนนี่แหละพี่น้อง
อืมก็เห็นอยู่หรอก
ครับแม่กับเฮียป้อมเบิ่งเอาบรรยากาศป่ามาให้เบิ่งพี่น้อง
ที่เลาะไปหันแล้วก็ลงไปหาแล้วกัน
อืม
ครับผมเห็ดไงครับ ป้าป้า
ใส่ลึกแค่บ่เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อไปยังท้ายได้อยู่เดี๋ยวก็มีตุ่มอยู่
นี่ครับ
ใส่ถังเลยแหละ
เห็ดเผิ่ง
ทางทางให้คุม ครับ โอ้ยซูเปอร์ซูเปอร์
ลุยบ่ครับเนาะโอ้นี่ครับ ป้านี่ก็บ่เป็นตาย้านไม่ได้พี่น้องมึงตีละเห็นเบิดชัดเจนครับผม ลุยต่อครับผม คนลุยป่าเนาะ หาเห็ดไปให้เมียแกงสู่กินพี่น้องเอ้ย เมียบ่ได้มานำครับผมเมียกับลูกอยู่อยู่บ้านครับ
หาเรื่องลูกเรื่องเมียสิ
เลยมาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปสั่นละพี่น้องตามกระเยิ่มครับผม <laughs> เนาะ หาเห็ดไปให้เมียสู่กินเลยเมียว่าอยากอยากกินเห็ด
อยากมาเอาตัวแก่แล้ววะ
ครับครับ
มาเอาตัวนี้
โอ้แม่เอ็นเบลแล้วว่าสั่น
เอาถือไอ้นั่นมาเนี่ย
พูนนะแม่ว่า
มา
คันแม่บ่อื่นเมานี่ผมบ่ค่อยเห็นแล้วเห็ดนี่ผมมือสมัครเล่นเนาะ
มาเนี่ย
โอ้นะเขา
โอ้
ดอกใหญ่
ปอดเห็ดยังนี่แม่
ดอกบางใหญ่
เบิ่งพี่น้องสามดอกครับผม
ดอกบางใหญ่ไปเฮ็ดเพิ่งไง
โอ้มันเฒ่ามันมันกินได้บ่แม่หรือ
เอาก็ยังไปเฮ็ดเพิ่ง
แม่นบ่เอาซั่นน่ะ
เอาก็นั่นได้ดอกมันบานน่ะ
โอ้ผมรู้บ่จัก
เอาดอกมันเลยมันหนักแล้วนะพูดอ่ะ
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ พุ่นน่ะป๊าดพี่น้องอีพ่ออีแม่
ยังว่าเฮ็ดเพิ่ง
แม่แม่จับเบิ่งดูแม่อันมันใหญ่ทำใดพุ่นน่ะ
ฮะ มันจะใหญ่แล้วนะพูดน่ะ
ป๊า ดพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลดพี่น้องเลยพุ่นน่ะ
พูดน่ะ
อุดมสมบูรณ์ปานใดครับผมพูน พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเผิ่งเบิ่งเอาโลดอีพ่ออีแม่อันนี้อันนี้ดอกตูมเนาะแม่เนาะนี่
อันนั้นดอกตูมมันนั่นน่ะเออ
นี่ นี่อันนี้ดอกตูมเด้อครับนี่
เออ
อันนี้ดอกบาน
นี่ก็ดอกตูมมันดอกบานมันในบ้านเขาเองเอกคักอะไรเอาไปหนึ่งเอาไปแกงนะเนี่ย
อืม หนึ่งเอาโลดเอาโลดเนาะแม่เนาะ
บ่ขี้ข้ามันหนัก
เอาบ่เอาติ
บ่เอาแต่ดอกตูมมันบ่
อืมเอาแต่ขามันได้บ่
ฮะ
ตัดเอาแต่ขามัน
มันก็ได้เยอะแต่มันก็หนักแล้วเนาะมันหลายเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆ
โอ้
เกี่ยวขามันสิ มันก็เอาได้
เออเอาแต่ขามันเนาะ
นั่นเด้ ขามันก็งามอยู่
บ่
อืมเขาก็เอาไปหนึ่งไปเนี่ยนะไอ้เนี่ย
รุ่นหนัก ครับนี่แม่ว่าเป็นหนึ่งเป็นยังไงวะซั่นพี่น้องแม่ว่า
ไปแกงแกงไอ้แกงปลาไอ้อีจอยมันเอาไป
เอาไปมันหนักจังซี่พี่น้อง อืม ครับ
อีจอยมันเอาไปบ้านนะ
อืม
ยายหนูไอ้แกงไปขายตลาดไอ้นั่นไอ้ตลาดนัดนั่น
ครับ
หมอบักใหญ่ข้าวเดียว
อืมนี่แล้วติ๊กเป็นมักแกงกินว่าซั่นแม่
ได้ตั้งเป็นพัน
นี่แซ่บครับผม
เนี่ยนั่นน่ะ
อืมเอาแต่ขาคืออยู่เนาะแม่เนาะคันเอาเอาแต่ดอกมันอันนี้มันเฒ่าพุ่นเนาะ
เออน่ะ
ผัดเห็ดวันนี้ผัดเห็ด
อืม เออวันนี้ผัดเห็ดเนาะลูกพี่เนาะ
เออ
นี่ครับพี่น้องเอามาฝาก
นั่นน่ะ
เห็ดใส่
พี่ตอนน้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเห็ดใหญ่บ่ใหญ่พุ่นน่ะซ้ำล่มพุ่นแล้วพี่น้อง
พูดน่ะ เออ <laughs>
ใส่มักกะโรนีเดี๋ยวต้มมักกะโรนีใส่
เหยียบ โอ้
นี่แม่ว่าเอาไปมันหนักไปสั่นจะเอาแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้
เอาแต่ขามันนี่แหละ
เหยียบ เหยียบเห็ดเพิงมืดหัวแตกเลย
โอ้ยเนาะ กระดอกกระเดียพี่น้อง
เหยียบเห็ดเพิงมืดหัวแตกเลยเห็ดเพิงมันออก
ไปมันใหญ่ผลมันหนักกว่าสั่นพี่น้องเอ้ย มันจะได้ย่างไปอีกไกลอยู่ครับผม
เหยียบเห็ดเพิงมืดหัวแตกเลยดอกนี้
เอาแต่เอาแต่ขามันไปแกงพี่น้อง นี่ครับเลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องดูนะครับผมบรรยากาศป่าเห็ดนอร์เวย์ครับผม
เหยียบเห็ดเพิงมืดหัวแตกเพียงดอกนี้
ให้พี่ให้น้องเบิ่งบ้านเฮาเนาะ หาบ่บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็มาอยู่นี่สิบกว่าปีเพิ่งเข้าป่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เนี่ ยที่พาเลาะเข้าไปในในพุ่นน่ะหมดเสียงมันยิงอยู่พุ่นน่ะเลาะตีนเขาหนึ่งโค้งไป
แม่นบ่
อืม
นี่ครับผมบรรยากาศป่าเห็ดพี่น้อง
แล้วเล่นน่ะเห็นนี่หรอ
ฮะ
ทางสิเป็นแม่น้ำด้วยครับฟังนั่นคุณ
ที่ถามไปทั้งพุ่น
ฮะ
ถามไปทั้งเขาพุ่นรอ
เออเราล่อไปตรงนู้นดีกว่ามั้ง
รอหนทางรถกว่า
เออ
หากินหาอยากพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ล่อไปมันก็ย่างไปทางคนนะทั้งนั้นนะ
ใช่
มันก็ไปทางคนไป วนกลับมานะ
นะนี่บอกแม่ก็โพดที่ย่างไปกับพ่อไปอีกเนาะแม่เนาะ
อืม
พ่อก็ตัดนี่นะครับ
ฉันจะให้เศร้าเมื่อยฉันเด้อ
เบื้องการตัดนี่ก็ต้องตัดขาก่อนดิพี่น้องผมว่าแม่เราไม่จะได้แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
อืม
อ่า
นี่นี่พี่น้องพูดนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ย
บ้านเราเคยเห็นบ้านปูนี่เนาะแม่เนาะ
เออ
พูดนะ
เห็ดมันปู
ผัดกระแซบต้มกระแซบปะติ
อืม
ผัดกระแซบต้มก็อร่อยปะติบ่เนาะแม่เนาะ
แกงไอ้แกงอ้อมมันหน่อไม้
ครับ หอยอยู่อยู่สวีเดนฝรั่งก็ซื้อนี่โลนึงร้อยเจ็ดสิบพุ่นเนาะแม่เนาะ
อืมขายร้อยเจ็ดสิบ
พูนเพิ่นว่าร้อยเจ็ดสิบเพิ่นเด้อพี่น้อง
ไอ้หญิงขายร้อยแปดสิบ
พูน
มันหายากแล้วเนาะ
กิโลนึงร้อยเจ็ดแปดสิบฝรั่งเขาก็กินดีได้อพี่น้องนี่
ค่ะ ไอ้ เห็ดไอ้เห็ดไอ้น้ำหมากมันบ่มีหลาย
ครับ อืม ครับผม
เราไปเสียกัน
นี่แหละเนาะพี่น้องมา
ที่ขึ้นไปหมองเก้า
ทักทายพี่ทักทายน้องเอาบรรยากาศป่าเห็ดสวีเดนโอ้บ่แม่นนอร์เวย์พี่น้องมาให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องครับผม
ฮะ ขึ้นไปหมองเก้าเสีย
ให้เบิ่งบรรยากาศป่าเห็ดพี่น้อง
เขาจะขึ้นไปเกาฝรั่งเศส
สวยๆงามๆบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องครับผม
ว่านั่นละที่เขามานะ
ผู้ชายนี่ก็
ทางบ้านฝรั่งนะ
เพียงกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่น้องกับเพียงกำลังใจกับเบาบนวิธีเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมจะได้ก็
มื้ออื่นก็ไปพี่กัน มันมันมายิงปังปังอยู่นะ
มีหยังสีไล่ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่สวยงามอีกเนาะครับพี่น้องครับผม พบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ